สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตัวป้า Channel พบกับดิฉันอภัสราพิทักษ์วงศ์และทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง ตอนนี้เราอยู่ใน ส่วนที่เรียกว่าอาคารอาคารเปิดโล่งเป็นสโมสรของ ที่ทำการปกครองอำเภออุ้มผางนะคะที่จัดพื้นที่ไว้รองรับพี่น้องประชาชน เวลาจะมารับคำร้องรับบริการที่อำเภออุ้มผางหรืองานสำนักทะเบียนอำเภอนะคะก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งรับลมเย็นสบายทีเดียวแล้วเราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอภควัฒน์ขันธหิรัญท่านนายอำเภออุ้มผางที่ท่านได้กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ มอบหมายบุคลากร ให้ ช่วยอำนวยความสะดวกในการนำพาพี่น้องที่ ขออนุขออนุมัตินะคะลงสัญชาติไทยในทะเบียนบ้านเนี่ยมาพบปะพูดคุยกับเราถึงกระบวนการทำงานเรื่องเล่าชนเผ่าหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ ก่อนที่จะเข้าสู่รายการสารคดีเรื่องเล่าจากชนเผ่าตอนกะเหรี่ยง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตากนะคะก็ขอแนะนำผู้ที่จะร่วมสนทนาพูดคุยกับเรา เริ่มจาก ท่านที่อยู่ทางด้านซ้ายมือดิฉันท่านแรกเลยค่ะ ท่าน นายอภิสิทธิ์ชีพละไมกำนันตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะท่านกำนันทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ เอ่อครับผมก็เอ่อชื่อนายอภิสิทธิ์ชีพอำนวยกำนันตำบลแม่จันครับ ในวันนี้ก็ เอ่อได้พาลูกบ้านนะครับ มาทำเรื่องบัตรเกี่ยวกับเรื่องบัตรนะครับเอ่อสัดส่วนใหญ่ที่
ค่ะ
ตำบลที่ผมอยู่ก็ชาวปากกยอเป็นเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้มาเอ่อ พาน้องๆนะครับ เอ่อเกี่ยวกับ ทำบัตรแล้วขอ เอ่อนามสกุลนะครับกับทางปลัดนะครับ
ค่ะ
ทางทางอำเภอนะครับครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เกษมต้ากู่ครับ เป็นปลัดอำเภอรับผิดชอบงานทะเบียนและบัตรครับ
ค่ะ
ครับ ก็ดำเนินการตั้งแต่ก่อนรับคำร้องจนรับคำร้อง แล้วก็ อ่าจนกระทั่ง อ่า ทำถึงกระบวนการสุดท้ายคือมอบบัตรอะครับ ให้กับคนผู้มีสิทธิ์อ่าลงรายการสัญชาติไทยหรือขอสัญชาติครับ
ค่ะนะคะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สูงนะคะอยู่ ที่สูงลาดชันการเดินทางมาติดต่ออำเภอของพี่น้องประชาชนก็ค่อนข้างจะลำบากท่านก็จะช่วยอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการมารับบริการ สำหรับ เด็กน้อยที่จะมาพูดคุยกับเราอะนะคะ ก็จะเป็นลูกหลานๆที่ทำเรื่องขออนุมัติลงสัญชาติไทยในทะเบียนบ้านตามเงื่อนไข
ทวีสองครับ
มาตราเจ็ดทวีวรรคสองแห่งพระราชสัญชาติ พศสองพันห้าร้อยแปด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และฉบับที่สี่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายข้อนี้ แต่ว่าจะต่างกรณีกันก็คือกรณีที่อายุ
ครับ
เกิน
เกิน สิบแปดปี
เกินสิบแปด กับต่ำกว่า สิบแปดนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวในรายละเอียดเราจะพูดคุยกันต่อไป ขอแนะนำให้รู้จักกับ คนที่เราจะมาพูดคุยกันแขกเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญของเราเลยนะคะ ก็คือน้องคนแรกนะคะ นางสาวตะปอมีค่ะ คนที่สองเด็กหญิงชมัยพรค่ะ
อือฮึ
คนที่สามเด็กชายสมศักดิ์ค่ะ
อืม
ค่ะ
อือ
ก็จะขอเริ่มนำท่านผู้ชมพูดคุยกับ ลูกๆหลานๆทั้งสามคนนะคะ ในตอนแรกของเรื่องเล่าจากชนเผ่ากะเหรี่ยงหรือปากากยอ
วักกะยอครับ
ค่ะ หมู่ที่สอง ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ
ตำบลแม่จัน
คนแรกก็คือนางสาวตะปอมี ตะปอมีเนี่ยเกิดที่ไหนคะ พ่อแม่ชื่ออะไร เกิดที่ไหน และเกิดที่ไหนหมายความว่าเกิดที่บ้าน เกิดหรือที่เกิดที่โรงพยาบาล ลองเล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังเลยค่ะ
เกิดที่บ้านค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม แล้วคนไหนคือคุณพ่อคุณแม่แนะนำท่านผู้ชมให้รู้จักคุณพ่อคุณแม่หน่อยค่ะ
คนนี้คือแม่ค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเซงไข่ค่ะ
อ่า
คนนี้คือพ่อค่ะ ชื่อมิโนโกะค่ะ
มิโนโกะค่ะ อ่า ตอนที่ยื่นคำร้องอายุเท่าไหร่ลูก
สิบห้าค่ะ
สิบห้า แล้วหนูเรียนอยู่ที่ไหนอยู่ชั้นอะไรคะ
หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกล้อทอค่ะ อยู่ โรงเรียนบ้านกล้อทอ
อืม ค่ะอยู่ในหมู่บ้านเหรอคะ
กล้อทอ
อยู่ในตำบลเหรอ
อยู่ในตำบล
อืม อยู่ชั้นไหนลูก
ค่ะ มสองค่ะ
อยู่มสอง อืม แล้วก็ตอนที่หนูจะยื่นคำร้องขอสัญชาติไทยเนี่ย รู้ได้ยังไงว่าเรามีสิทธิ์จะได้สัญชาติไทย
เพราะว่าเกิด เกิดที่ไทย
อือฮึ
เกิดที่ไทยมีใครไปให้ความรู้กับเรา
ค่ะเขตเขตค่ะ
มีใครไปบอกเราว่า เฮ้ย นี่นะ แต่ตอนที่เกิดหนูไม่ได้สัญชาติไทยแน่นอนถูกไหม
ค่ะ
ตอนใบเกิดน่ะ ได้ใบเกิดไหมอ่ะ คนนี้ได้ใบเกิดก่อนไหม หรือว่ามาขอหนังสือรับรอง
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
มาไม่
มามาออกหนังสือรับรองการเกิดครับ
มามาออกหนังสือรับรองการเกิดโดยใช้พยานบุคคล
ครับ พยานบุคคลรับรอง
มารับรอง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ พ่อแม่ก็ไม่มีสัญชาติไทยเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ลงสถานะ แต่ว่าได้รับการสำรวจขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
ครับ
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็ท่านท่านกำนัน ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลืออะไรน้องแนะนำเขาไหมคะ เรื่องกระบวนการที่จะมายื่นคำร้องที่อำเภอนะคะ
อ่าเรื่องนี้ก็ เบื้องต้นเนี่ยมาที่ที่อำเภอนะครับ
ค่ะ
ทางทางปลัดเขาก็แจ้งให้ทางแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านว่า เอ่อมีลูกบ้านมีกี่คนที่จะได้สัญชาติสามารถที่โอนสัญชาติก็เราก็ไปประชุมแจ้งให้กับเอ่อลูกบ้านผู้ที่จะได้รับสัญชาตินะครับ
ค่ะอันนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้คือท่าน
แจ้งให้ที่
หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตร ท่านเกษมนะคะได้พูดคุยให้เกริ่นๆให้รับทราบล่วงหน้าแล้วว่าท่านได้ไปจัดทำประชาคมในหมู่บ้านนี่อันนี้คือสิ่งที่ท่านกำนันพูดถึงนะคะว่าได้มีการประชุมประชาคม
ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหมคะในการที่จะดูว่าผู้ใดที่จะมีสิทธิ์
ครับครับ มีสิทธิ์นะ
ที่จะมายื่นคำร้องอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผมครับ
หลังจากประชาคมแล้วทำยังไงต่อคะท่านคะ
หลังจากประชาคมแล้วเนี่ยก็แจ้งให้เจ้าเอ่อเจ้าของทราบ แล้วก็ทางผมก็ต้องพาเข้ามา พาเข้ามาหาหามาที่ทะเบียนนะห้องทะเบียนครับ
มาที่ห้องทะเบียนค่ะ
แล้วก็มายื่นเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องก็ต้องมีประกอบกับเอ่อเอกสารต้องมีอะไรบ้าง
อืม
เอ่อใครเป็นพยานอะไรนะครับต้องต้องไปหาพยานแล้วก็มายืนยัน ทางที่ที่ที่อำเภอนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ดำเนินการเป็นเป็นขั้นตอนไปครับ
ของตปมีเนี่ยยื่นคำร้องด้วยตนเอง นะคะยื่นคำร้องด้วยตนเองแต่ของน้องสองคนเนี่ยแน่นอนเลยว่าบิดามารดาต้องเป็นคนยื่นคำร้องให้
ครับ
ทั้งสมศักดิ์ทั้งชมัยพรยื่นคำร้องให้อันนี้ก็คืออยู่ในชุดเดียวกันประชาคมรอบเดียวกันหรือว่ารอบคนละรอบกัน
เอ่อคนละรอบครับ
คนละรอบกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ของของกรณีนี้ก็ดำเนินการยังไงบ้างคะทั้งชมัยพรทั้งสมศักดิ์เนี่ย
ในกรกรณีนี้ก็คือเกิด
เกิดที่ไหนลูกชมัยพร
เกิด เกิดเกิดเกิดในไทยเกิดที่บ้าน
เกิดที่บ้าน
อ่าเสร็จแล้วก็มา มายื่นคำร้อง
ก็ของสื่อรับรองการเกิดเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้สูติบัตรทรสามใช่ไหมคะ
อย่าง
หมายความว่าเกิดที่บ้านแล้วก็ขอนำพยงพยานมา
ครับ
สอบของสื่อรับรองการเกิดที่นี่ประกอบกับคำร้องขอสัญชาติไทย
ใช่ครับ
ตามมาตราเจ็ดทวิวรรคสอง
ครับ
อ่าชมัยพรคนไหนคือคุณพ่อคุณแม่หนูมาไหมคะ คุณแม่ไม่มาหนูแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักคุณพ่อรูปหล่อของหนูหน่อยคนไหนลูก คนนี้เหรอคะ
อืม
<laughs> คุณพ่อทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
พ่อขอสมัยพอครับ
มีลูกกี่คนคะคุณพ่อ
สี่โคครับ
สี่คนแล้วชมัยพรเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ที่สาม
คนที่สามลูกสี่คนได้สัญชาติไทยไปแล้วกี่คน
สามครับ
ได้ไปแล้วแล้วก็เหลือคนเล็กเหรอ
ครับ
คนเล็กขอหรือยัง
เลยนี่
ขอแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ขอพร้อมกันหรือเปล่า
เอากันครับ
พร้อมกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือได้รับอนุมัติแล้ว นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เข้าสู่กระบวนการที่ท่าน
ครับ
ปลัดเกษมท่านจะได้เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง มาที่สมศักดิ์รูปหล่อ ของของพวกเรานะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่นะลูกจำได้ไหม
อืม
ยังไม่ได้ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อายุ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ หกขวบ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
สามัคคีวิทยา
หืม
สามัคคีวิทยา
อะไรนะ
สามัคคีวิทยา
สามัคคีวิทยา โอ้ย โรงเรียนนี้มันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงไหน
อู
อยู่ตรงนู้นตรงนู้น
เหรอ แล้วหนูอยู่ชั้นอะไรลูก
บา
ชั้นอนุบาล อนุบาลสาม เหรอ แล้วครูเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ไม่
สวยไหม นะ <laughs> โอ้ยยักไหล่นี่หมายความว่าอะไร
<laughs>
ไม่มีความเห็น แล้วแต่จะคิดเองใช่ไหม พ่อชื่ออะไรลูก
โทครับ
พ่อชื่อธงแม่ล่ะ แม่ชื่ออะไร
น้องปี
<chuckles>
เหรอ แล้ววันนี้ใครมากับหนู
นับปี
พ่อ
พ่อไหนคนไหนนะแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักหน่อยสิลูก
อือฮึ
เออ บอกพ่อทักทายท่านผู้ชมหน่อย คุณพ่อ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อนี่มาดำเนินการให้ลูกด้วยตนเอง แล้วก็รู้ยังไงจะต้องมาดำเนินการอะไรหนึ่งสองสามเนี่ยไปขอคำแนะนำจากท่านกำนันหรือว่าท่านปลัดอะไรยังไงคะ ลองพูดคุยให้ท่านผู้ชมรับทราบ
ขั้นแรกก็ไปหาลุงกำนันครับ
ไปหาลุงกำนันที่บ้านก่อนค่ะ
ครับ
แล้ว
ลุงกำนันบอกให้ให้มาถ่ายที่นี่มา
อืม แล้วมาที่นี่มาเจอกับใครมั่งท่านปลัดนะคะ
ครับ
ท่านปลัดก็ให้คำแนะนำ เอกสารที่มีอยู่กับตัวคืออะไรบ้าง ก็คือทะเบียนของคุณพ่อ
ครับ
ต่างๆ แล้วก็หนังสือรับรองการเกิด คือทั้งสามคนเนี่ย ตอนเกิดไม่ได้แจ้งการเกิด
อันนี้มีครับ
นี่เกิดโรงพยาบาล
คนนั้นมี
มีคนนี้ครับที่ไม่มีใบเกิดนอกนั้นมี
อ๋ออ๋อ
แจ้งไว้อยู่แล้วครับ
แจ้งไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อยู่ในระบบฐานข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
นะคะ กระบวนการก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ก็ก็ตัดในเรื่องของการที่จะเอาพยานบุคคลมา
ใช่ครับ
ครับ
รับรองนะคะ
ครับ
อ่า ท่านผู้ชมคะในส่วนของ เรื่องเรื่องเล่าจากชนเผ่ากะเหรี่ยงปกากยอ หมู่ที่สอง อ่า ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง อ่า ตอนแรกนะคะ ถึงต่างด้าวต่างเผ่าเราคือไทยเราได้พูดคุยกับลูกหลานๆ อ่า ปกากยอนะคะ อ่า ถึงกระบวนการขั้นตอนของเขาก่อนที่เขาจะยื่นคำร้องขอสัญชาติไทยเขาเป็นมายังไงเขาเกิดแล้วเขาเติบโตที่ไหน ท่านผู้ชมคะ ลูกๆหลานๆทั้งสามคนนี้เขามีความฝันของเขา แล้วก็บันไดก้าวแรกที่จะเข้าไปสู่ถึงความฝันนั้นได้ก็คือการที่ อ่า อยู่ในระบบการทะเบียนราษฎรในฐานะที่เขาเป็นคนไทยเป็นพลเมืองไทย แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงความฝันของตัวเองกันทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพูดคุยกันในช่วงที่สองของเรื่องเล่าจากชนเผ่านะคะ ก็จะพูดคุยกับท่านปลัดเกษมต้ากู่ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรอำเภออุ้มผาง เรียนถามท่านว่า ทั้งลูกหลานทั้งสามคนนี้ทั้งตะปอมีชมัยพรแล้วก็สมศักดิ์เมื่อมายื่นคำร้องนะคะ ที่อำเภอท่านกำนันได้ ดูและในเบื้องต้นว่าแต่ละคนมีเงื่อนไขมีเอกสารมีข้อมูลต่างๆ พร้อมที่จะมาขอรับความคิดเห็นจากที่อำเภอ
ครับ
พอท่านรับคำร้องแล้วกระบวนการที่อำเภออุ้มผางที่สำนักทะเบียน ท่านได้ดำเนินการอย่างไร รบกวนท่าน เกษมได้พูดคุยกับท่านผู้ชมนะคะ
ครับก็ คือถ้าถ้าพูดในภาพรวมนะครับในในส่วนของอำเภออุ้มผางเนี่ย แรกเริ่มเลยนะครับก่อนที่ผมจะย้ายมาเนี่ยก็เป็นพื้นที่นำร่องหรือว่าอ่าเป็นโครงการอ่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพอยู่แล้วในเรื่องของสัญชาติฐานะบุคคลนะครับ
ค่ะ
พอพอปีหกหนึ่งผมกลับเข้ามาก็ก็เหมือนว่ามันก็ตื่นเต้นอยู่ว่าเป็นพื้นที่นำร่องก็เลย ตอนเข้ามาเลยนะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องแจ้งสิทธิ์ชาวบ้านนะครับแต่ว่ามันเยอะนะครับพอเยอะผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเราเปิดกว้างเลย ป้องกันอันที่หนึ่งคืออันอันแรกก็คือให้เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองก่อนเพราะว่าการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยมันต้องตรวจสอบทั้งในระบบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูจากเอกสารในตัวที่มีอยู่ก็ได้หรือตัวเองมาแสดงตัวมาบอกเล่าตัวเองสถานะที่แท้จริงตัวเองหรือข้อมูลตัวเองที่แท้จริงก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
พอจากนั้นเราเองก็เพื่อเพื่อป้องกันที่คนเขาจะมาแบบหาประโยชน์ตรงนี้ใครพามาหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านพามาจะหาประโยชน์เนี่ย ให้เขามาตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองเลยนะครับแรกๆที่มาคนจะเต็มนี่หมดเลยครับเป็นพันเลยแต่ละวันก็หลายร้อยคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะจากนั้นเราก็จะแจ้งสิทธิ์ว่าเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างเราก็จะอธิบายแล้วก็มีสิทธิ์และไม่มีสิทธิ์นะครับ แต่ว่าเพื่อเป็นการกรองคนนะครับ เราก็บางบ้าน นะถ้าบ้านเยอะๆเราก็จะเข้าไปอธิบายนะครับไปบอกไปประชาคมเลยว่ากลุ่มนี้แยกกลุ่มแยกกลุ่มว่าใช่หรือไม่ใช่กลุ่มนี้เข้าเกณฑ์ไหมเราจะบอกเงื่อนไขก่อน
ค่ะ
พอเข้าเกณฑ์เราก็จะให้มายื่นโดยที่จะแบ่งเป็นหมู่บ้านมาเลยนะครับ ก็ในส่วนของอาการกรองในตรงตรงนั้นส่วน พอพอเข้ามาปุ๊บนะครับเราก็จะต้องให้ เพื่อได้ให้ชัดเจนเนี่ยเราก็ต้องให้เข้ามาสอบที่นี่อยู่ดีเพราะส่วนใหญ่จะต้อง ทำผ่านเครื่องนะครับในส่วนของเด็กๆเนี่ยครับพอ พอในการแจ้งเนี่ยเราจะแจ้ง สิทธิ์ต่างๆเราก็จะให้ความรู้ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วให้เข้าไปประชุมชี้แจงในหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็พอผ่าน การพูดคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านไปบอกว่าคนที่มีเข้าข่ายที่จะได้เนี่ยเป็นยังไงกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะไปไปไปประกาศแล้วให้ตัวเข้ามาแสดงตัวและเขาก็จะพามา ในการพามาเนื่องจากเยอะเราก็จะให้เขามาพร้อมเลยหมู่บ้านนี้นัดเป็นวันไปเลยว่าวันนี้ต้องเป็นหมู่บ้านนี้แล้วก็มาเป็น ให้พร้อมด้วยพยานบุคคลพยานหลักฐานที่เราพึงเอามานะครับ แล้วจากนั้นพอเข้ามา ก็จะเข้าสู่กระบวนการเลยมาที่อำเภอเราก็จะรับเรื่อง
ค่ะ
รับเรื่องตรวจสอบเอกสารนะครับ ถ้าคนไหนอ่าเอกสารพร้อมเราก็จะให้ขอสัญชาติถ้าไม่พร้อมหมายความพร้อมนี่คือพร้อมที่จะขอนี่คือคุณจะต้องมีใบเกิดแล้วก็มีพยานบุคคลในส่วนการการขอพร้อมแล้ว
คือ checklist รายการต่างๆเลยว่าอันไหนมีไม่มีมีไม่มีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครบถ้วนเราก็จะขอแต่ถ้ากรณีถ้าไม่พร้อมหลักๆที่ไม่พร้อม อ่าอันดับแรกเลยคือ อ่า เนื่องจากว่าการการทำข้อมูลบุคคลเนี่ยนะครับเป็นการทำในยุคแรกๆซึ่งส่วนใหญ่มันจะไม่พร้อมอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างลูกเนี่ยมีถ้าอายุเยอะนะครับ
ค่ะ
ลูกกับแม่เนี่ยลูกสำรวจที่โรงเรียนแม่สำรวจที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับในรายละเอียดบุคคลเนี่ยมันจะไม่ไม่ถูกอยู่แล้ว ชื่อแม่สะกดผิดเพี้ยนหรือเลขประจำตัวพ่อแม่ไม่มีเพราะว่าสำรวจพร้อมกันนะครับตรงนี้เราก็ต้องมาแก้ไขรายการตรงนี้ก่อนจากนั้นเราต้องดูมีใบเกิดไหมนะครับถ้าไม่มีเราก็จะต้องออกหนังสือรับรองการเกิดก็ต้องหาพยานบุคคลมาให้พร้อมให้ให้พร้อมให้ครบก่อนนะครับถ้าถ้าครบในนี้ยังมีเงื่อนไขอีกบางคนถ้าอายุเกินสิบแปดปีต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรม
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ย เพื่อป้องกันเรื่องอ่าเพื่อให้ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายอำนวยความสะดวกประชาชนหรือวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับเราเองเนี่ยเนื่องจากว่าหมู่บ้านเรามันพื้นที่มันลำบากเราก็จะหยุนหยวนกันมาทั้งหมู่บ้านเลยแล้วก็ให้ไปขอหนังสืออ่าไปขอตรวจประวัติอาชญากรรมให้พร้อมก่อนแล้วก็ให้มายื่นอย่างเงี้ยครับ ในการรับคำร้องบางทีจะบอกว่ารับทีเดียวก็ไม่ใช่ก็คือกลั่นกรองนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วถึงจะเริ่มนับ รับคำร้องทีนี้พอรับคำร้องเสร็จ
อืม
เราก็ ถ้าถูกต้องเราก็จะรับในระบบนะครับพอในระบบเสร็จก็เสนอท่านนายอำเภอ อนุมัติหรืออนุญาตนะครับ
อืม
เสร็จแล้วถ้าจะต้องส่งตรงไปที่กรมอย่างเช่นมาตรา ยี่สิบสาม หรือเจ็ดสิบวิที่อายุน้อยเราก็จะส่งไปเลย ถ้าอายุเกินสิบแปดปีเราก็ส่งจังหวัดพิจารณาต่อไปให้ผู้ว่าท่านผู้ว่าพิจารณาอนุมัตินะครับ
อืม ค่ะ
พอจากนั้นพอทาง ทางเราส่งไปถึงกรมหรือว่าทางจังหวัดส่งไปที่กรมถ้ากรมพิจารณาแล้วว่าถูกต้องครบถ้วนกรมก็จะให้เลขมาก็จะแจ้งเรามา
อืม
ในส่วนที่ผ่านจังหวัดก็จะแจ้งมา แล้วเราก็จะแจ้งเจ้าตัวให้มาเพิ่มชื่อทะเบียนบ้านแล้วก็ถ้าคนไหนไม่มีนามสกุลก็จะขอนามสกุล หรือขอใช้ร่วมก็ตาม
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะทำบัตรให้พอทำบัตรเสร็จโดยปกติ เราก็จะยังไม่แจกนะครับเราก็จะรอเป็นเดือนรอบเดือนแล้วเราก็จะแจกที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเหมือนให้ปฏิญาณตนด้วยซึ่งจริงๆกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ต้องปฏิญาณแต่ว่ากรมเองก็
อืม อืม
เหมือนว่ากำชับมานิดนึงว่าถ้าถ้าทำได้ก็ให้ทำแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นการรบกวนเขาที่จะต้องมารับกรมก็ไม่ให้ทำก็ให้มอบบัตรไปเลยแต่ของเราเนี่ยโดยธรรมเนียมเราก็จะแจกทุกเดือนแจกที่ ต่อ หน้าหน้าที่ประชุมอำเภอนะครับที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็แจกทุกเดือน แล้วก็ท่านนายอำเภอจะมอบเสร็จก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมมอบนะครับหัวหน้าส่วนร่วมมอบเสร็จแล้วก็นายอำเภอก็จะให้ให้อ่าเขาจะให้เขาปฏิญาณตนแล้วก็ให้นายอำเภอให้โอวาทเสร็จก็จบ เขาก็กลับบ้านนี่คือจบ
ตอนนี้คำร้องของอุ้มผางที่ส่งจังหวัดและจังหวัดส่งไปที่ส่วนกลางได้รับอนุมัติแล้วนี่มียอดจำนวนสักเท่าไหร่พอจะทราบไหมคะ
เอ่อเนื่องจากว่ามันหลายห้วงนะครับ แต่ว่าเฉพาะห้วงปีหกหนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ในที่ท่านนายอำเภออนุมัติไปทั้งหมดนะครับ ประมาณอ่า สองพันอ่าหนึ่งพันห้าร้อยกว่ารายนะครับหนึ่งพันห้าร้อยกว่า อันนี้เฉพาะขอสัญชาตินะครับทั้งอ่ามาตราเจ็ดวินะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาตรายี่สิบสามแล้วก็มีกรณีลงรายการสัญชาติตามระเบียบสี่สามเนี่ยนะครับ
มาตรายี่สิบสาม
อยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้นี่ไม่รวมคนกรณีเพิ่มชื่อคนตกหล่นนะครับ อยู่ที่ประมาณ
ประมาณนี้
พันกว่าราย
ค่ะ แล้วก็อืมดูแล้วเนี่ยยอดที่ท่านบอกว่ายอดยอดยอดจากฐานที่บอกว่าจะต้องจัดทำที่เนี่ย สี่พัน ราย
ครับ
แล้วก็ได้มีการฟังจากท่านเกษมพูดก็คือได้มีการวางระบบในการคัดกรองแล้วก็จัดเตรียมเอกสารจัดหมวดหมู่แล้วก็จัดระบบคิวของการให้บริการเป็นรายหมู่บ้าน
ครับ
เลยนะคะว่าวันนี้หมู่นี้มา ยี่สิบ ยี่สิบ คำร้อง ยี่สิบ คำร้องเพื่อที่จะกระจายความทั่วถึงให้กับทุกหมู่แล้วก็ให้โอกาสแต่ละหมู่ในการเข้ามาดำเนินการอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
ครับ
นะคะเตรียมมาแต่ละหมู่แต่ละหมู่นี้ของอุ้มผางมีกี่ตำบลคะท่าน
ผางมีหกตำบลครับ
หกตำบลแล้วทั้งหกตำบลก็คือจะมีกลุ่มคนเหล่านี้
ครับ
มัน
มีทุกตำบลครับแต่ว่าอ่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนเนี่ยจะเยอะครับตำบลติดชายแดนนะครับ
ทุกตำบล อืม
ก็จะเยอะที่ตำบลแม่จันหนองหลวงนะครับโมโกลนะครับ แล้วก็กลุ่มคนม้งก็กลุ่มคนม้งก็ใกล้จะหมดละ
น้องมีสักกี่กี่คน
ม้งมีอยู่สองหมู่บ้านก็โอ้ที่ผ่านมาก็น่าจะได้เป็นร้อยแล้วเหมือนกันหลักหลักร้อยนะครับ
อืมค่ะแล้วก็เรื่องของงานเอ่ออื่นๆที่ที่จะต้องเอ่อใช้ความร่วมมือของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเองแล้วก็ชาวม้งเองอะไรเองเนี่ยงานงานด้านจิตอาสามั่งหรืองานอะไรต่างๆนี่เราได้รับความร่วมมืออะไรจากเขาในการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีครับ เพราะว่าอ่าโดยส่วนใหญ่อย่างอย่างเช่น
ค่ะ
อย่างอาคารหลังนี้นะครับ เราก็ใช้จิตอาสาของของอ่าชาวบ้านเนี่ยแหละครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ขอสัญชาติผู้อะไรเนี่ยพ่อแม่เขานะครับ
อืม
ก็จะมาช่วยสร้างกับอสนะครับท่านนายอำเภอก็มอบให้สร้างเขาก็จะช่วยสร้างอย่างนี้
ค่ะ อืม
หรือแม้แต่งานอ่าพัฒนาตามโอกาสต่างๆนะครับ ก็ก็ก่อนที่จะมีอ่าจิตอาสาแล้วนะครับ เขาก็จะมาเราก็จะจะร่วมมืออยู่แล้วนะครับ
เขาก็ร่วมมือช่วยเหลืออยู่แล้วอืมจิ
พอมีจิตอาสาก็
ค่ะ
ก็มีการจัดตั้งเป็นระบบก็ยิ่งยิ่งดีขึ้นครับ
ยิ่งดีขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ
มิน่าล่ะสมศักดิ์เลยฝันอยากเป็นช่างไม้นะคะ เราดูจาก ตัวอาคารนี้นะคะ
หลวงพ่อก็น่าจะเป็นช่างไม้นะครับประมาณนี้
ทำ <laughs> พ่อก็เป็นช่างไม้แล้วก็
ครับอันนี้กลุ่มแรงงานก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงาน ถ้าถ้าเป็นช่างจริงๆนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ผู้ปกครองของกลุ่มเนี่ยที่เป็นช่างไม้ที่มาช่วยทำ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีอสเราช่วยทำ
ค่ะ
ประมาณนี้
ก็จะมีชิงช้าด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็อยู่ใต้ร่มไม้ก็
ครับ
เอ่อในส่วนของสารคดีเรื่องเล่าจากชนเผ่านะคะ ชาวกะเหรี่ยงปกากยอนะคะหมู่ที่สองตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากดิฉันต้องขอบพระคุณท่านปลัดเกษมตะกู่หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรท่านกำนันอภิสิทธิ์ที่ประไมยกำนันตำบลแม่จันท่านสารวัตรกำนันนะคะท่านชูชาติกล กะทะกล
ครับ กวินครับ
กวินนะคะแล้วก็ผู้ปกครองของลูกๆหลานๆอานชมัยพร ปะตะปอมีและสมศักดิ์หายไปไหนนะ
อืม
อ่าค่ะต้องขอบคุณทุกคนนะคะผู้ปกครองนี่เซนไข่ค่ะแม่ของน้องตะปอมีนะคะแล้วก็อันนี้คุณพ่อ คนนี้ชื่อ
เป็นนโกะ
เป็นญี่ปุ่นชื่อมิโนโกะแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับญี่ปุ่นเลยค่ะเพราะพวกเราต้องขอบพระคุณทุกคนที่กรุณามาพูดคุยแล้วก็ให้สาระความรู้กับ ท่านสมาชิก BORA Channel ของกรมการปกครองค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอำลากันตามธรรมเนียมของรายการด้วยภาษาของปกากยอกันค่ะ